มันมันมันเลยการจิ้นไปแล้วมันเลยการจิ้นไปแล้วอันนั้นคือถูกกระแทกกระแทกหัวเข้ามาค่ะอ๋อปากพี่หมอเลอะใช่ไหมก็คือจูบกระทันหันก็คือจูบกระทันหันพี่เอาปากครอบปากพี่หมอเพราะพี่ไม่คิดไม่คิดว่าจะโดนแล้วพี่เป็นคนทาปากเกินพี่ชอบทาปากอุบอิ่มอ่ะแล้วหมอแบบพี่นี้ทำไมทาปากเกินคือคือหมอมึงต้องเข้าใจนะคือแฟชั่นหมอฟังเขาว่าแฟชั่นของการแต่งหน้า makeup makeup นึกออกปะ อ๋อกับหมอเหรอกับหมอไม่ต้องจิ้น <laughs> กับหมอไม่ต้องจิ้นหมอมีแฟนแล้วหมอมีน้องเดียแล้วคือมันเป็นเรื่องราวตลกคือด้วยความที่สนิทกับเจี๊ยบด้วยค่ะถ่ายหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีโอกาสได้ไปไปแบบเล่นกับคืออยู่ในกองหนังก็แบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตลกแล้วหมอมันเป็นคนเปิ่นมันเป็นมันเป็นเด็กแบบตลกโปกฮาเป็นเด็กแรงเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบสนิทกันอ่าที่จริงก็สนิทกันทั้งกลุ่มนะมีมีมีนด้วยมีมีเจี๊ยบคือมีใครหลายกลุ่มแบบไต้ฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมโกะอย่างเงี้ยเออที่ถ่ายด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสนิทกันมันมันมันเลยการจิ้นไปแล้วมันเลยการจิ้นไปแล้วอันนั้นคือถูกกระแทกหัวเข้ามาหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ก็น่ารักดีคือเจี๊ยบเป็นคนนิสัยดีแล้วเราก็เหมือนเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเดี๋ยวก็นัดเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าทีมงานก็บอกว่าสามวันคือยอดวิวคือล้านล้านแตกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโห้ยไวมากซึ่งทุกคนก็จะแบบขอบคุณเฮ้ยขอบคุณนะมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ขอบคุณเหมือนกันที่ที่หลายๆคนชอบเนาะแล้วก็แล้วก็มาดูคือมาดูความความตลกความโปกฮาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพี่คิมเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วด้วยพอเจอกันมันก็เหมือนมันก็เหมือนพี่เหมือนน้องที่แบบคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอืมกินข้าวกันก็ขำทุกมุกคือเอาชื่นชมคนตัดต่อด้วยคนตัดต่อก็เก่งด้วยคือทีมงานทั้งหมดอะค่ะเขาเก่งด้วยไงคือมันมันก็เลยทำให้องค์ประกอบทุกอย่างมันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็องค์ประกอบมันครบคือเราไปร้านอาหารเราแนะนำร้านอาหารคนก็ชอบทานอาหารอยู่แล้วใช่ไหมเรามีร้องเพลงเรามีคุยเล่นเรื่องเรื่องสเปเหระอะไรอย่างเงี้ยมันก็รวมกันไปหมดมันก็สนุกค่ะอ๋อปากพี่หมอเลอะใช่ไหมก็คือจูบกระทันหันพี่เอาปากครอบปากพี่หมอเพราะพี่ไม่คิดไม่คิดว่าจะโดนอะไรเงี้ยแต่พี่คิมผลักหัวกันเข้ามาแล้วพี่เป็นคนทาปากเกินพี่ชอบทาปากอุบอิ่มอะแล้วหมอแบบพี่นี้ทำไมทาปากเกินคือคือหมอมึงต้องเข้าใจนะคือแฟชั่นหมอฟังเขาว่าแฟชั่นของการแต่งหน้า makeup นึกออกปะเขาต้องแต่งเกินอะไรต้องเกินไว้เว้ยเออก็เลยไปลอยลิปเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นอะไรขำๆไปว่าโดนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอใช่ไหมคือเจี๊ยบเป็นคนเจี๊ยบเป็นคนจิตใจแบบแบบเอาจริงนะเหมือนจะไม่บริสุทธิ์แต่เจี๊ยบบริสุทธิ์มากคือเจี๊ยบเป็นคนคิดทบเดียวแล้วก็เป็นคนเป็นเหมือนเด็กอะค่ะแบบจะมีอะไรเขาก็จะหัวเราะจะเล่นเลยทันทีแล้วก็จะอยากคุยทะลึ่งทะลึ่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่จิตใจดีคือเขาเขาคิดจะช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ยเขาจะวางโปรเจกต์ไว้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไอ้โปรเจกต์ที่เขาวางเนี่ยเราเองก็เห็นด้วยกับหลายๆอย่างเช่นแบบเขาอยากจะเปิดคลินิกรักษาคนแบบรักษาฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ค่อยๆทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเรามองว่า คนนี้เป็นคนน่ารัก นะสำหรับสำหรับเราที่ในฐานะของพี่ในฐานะของเพื่อนและในฐานะของคนในวงการเราเชื่อว่าคนนี้ไปไกลถูกต้องหมอไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเอาเขาประกวดนางสาวไทยเขาก็ได้มาแล้วแล้วก็แบบคือเขาทำทุกอย่างทำเพื่อประโยชน์ของสังคมส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างแล้วก็วันวันณวันนี้พี่ว่าเจี๊ยบอยู่ตัวแล้วสำหรับวงการนี้แล้วก็สำหรับคนอื่นๆที่รักเจี๊ยบรู้อยู่แล้วว่าเจี๊ยบเป็นคนยังไง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ